นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
ห้ามพลาด เปิดจองโครงการใหม่บ้านใหญ่สี่ห้องนอนที่แลนซิโอคลิปชัยพฤกษ์ไซน้อยไซน้อยไซน้อย
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา
สะดวกทุกการเดินทางเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์กับราคาเกินคุ้มคุ้ม
ไอบอกเลยว่าโดนตกโดนใจขอสารภาพตามทกตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย
คุ้ม คุ้มเพียงสามล้านกว่าเพียงสามล้านกว่าเพียงสาม
คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม
ล้านกว่า ในงานมีกิจกรรม่ลุ้นรับรางวัลมูลค่าสูงสุดสามแสน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
บาท ฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าเต็มหลัง คุ้มสุดในย่านนี้ มาก่อนเลือกก่อนเปิดจองโซนหน้าติดสวนใกล้ถนนใหญ่จะซื้อบ้านใหม่ใหญ่เกิน
โอ้ละนอลูกบ่นอแค่ฟอได้บ่นอนอ
คุ้มต้องที่นี่แลนซิโอคลิปชัยพฤกษ์ไซน้อยเข้าเมืองง่ายสุด
Baby I love you หัวใจอายมัน เรียก
ราคาถูกใจ
ดังดังข้างในว่าห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
ใจ ใจ ใจ